มีภาพในหัวไม่เหมือนกันเลยเกมตอนนั้นยังไงนะ
อืม
อ่ายังไงยังไง
ใช่คือพอแม็กถามมาอย่างนั้นจริงๆอ่ะต่อให้ไม่ถาม
เออพี่จูน
สามคนก็ ก็ตอบคำถามนั้นอยู่แล้ว คือพอฟังปุ๊บ
ว่า
มันมีภาพบางอย่างในหัว
อืม
อย่างตอนนั้นคือผมจำไม่ได้ว่าตอนนั้นผมเห็นภาพอะไร แต่ก็ตอบอย่างหนึ่งอีกสอีกสองคนก็ตอบอีกอย่างหนึ่ง
อ่า
แล้วเราก็รู้สึกในแต่ละท่อนไม่เหมือนกันด้วย
ครับ
ท่อนนี้แม็กบอกว่ามันเล่นแบบนี้อยากให้เล่นแบบนี้ได้อารมณ์แบบนี้
อ่า
แต่เราก็ไม่ได้ มันจะเห็นตรงกันขนาดนั้น
อ่า
มันเลยกลายเป็นสุดท้ายอย่างที่แม็กบอกครับ
อืม
มันเลยกลายเป็นส่วนผสมลงไปเยอะได้แต่แต่ทุกคนน่ะ ยังเห็นภาพกว้างทุกอย่างเหมือนกันนะ ว่าเพลงเนี้ย
อืม
เราพูดเราพูดถึงชีวิต ตั้งแต่เริ่ม
อืม
จนปัจจุบัน
เหมือนเรามีพิมพ์เขียวอะเรามีเรามีโครงเหล็กเส้นอะไรสัก
ใช่
อ่าอ่า
อย่างไว้อยู่อะ
ใช่
อ่าอ่า
แล้วทุกคนจะสามารถคือคือผมบอกกับทุกคนตอนที่แบบผมผมทำโครง demo เสร็จไม่ว่าจะเพลงไหนก็ตามผมบอกว่าเออผมมีประมาณนี้ ผมมีความรู้สึกอย่างนี้
ครับ
อืม
ครับ
พี่อยากเล่น lick อะไรอยากเล่นอะไรพี่โละของผมทิ้งไปเลย
อืม
แล้วเอาสิ่งที่เป็นพี่มา
อืม
ขอให้ยังไปทางเดียวกันอยู่แต่ผมไม่แตะเรื่องรายละเอียดนะเช่นแบบอ่ะผมสร้างบ้านมาอย่างนี้พี่จะฉาบปูน
อืม
ถ้าสมมติฝั่งนี้พี่เป็นคนฉาบตรงนี้ฝั่งนี้พี่อ่ากล้องเป็นคนฉาบตรงนี้พี่เต้ฉาบนี้
อ่า
อืม
ให้มันเป็นกำแพงเหมือนกันแต่ลายอะไรผมไม่ติด
อ๋อ
อ่า
อืม
ใช่ใช่เออเออใช่เหมือนประมาณเหมือนเหมือน
อ่า
อืม
โค้งว่าแบบ มุมนั้นอ่ะต้องมีบันไดอ่ะใช่เราก็เห็นได้บันไดแต่บันไดนั้นอ่ะรูปร่างไงผมเป็นคนดีไซน์
อืม อืม
ใช่แต่ทุกคนยังคงเห็นรูปนี้เหมือนกันหมด
อืม
แชร์ไอเดีย
ใช่มันมันเลยสุดท้ายออกมาเป็นมันก็จะออกมาเป็นเนื้อเรื่องเดิมความรู้สึกเดิม
มันเลย
แต่ไส้ในโดนผสมด้วยแล้ว
เออเลยอาจเป็นเหตุผลที่ว่าพอพี่ๆมองเวลาแต่ละคนเล่นในแววตาครับ
ครับ
เขาเล่นในสิ่งที่เป็นเพลงเพลงหนึ่งเหมือนกันแต่ทุกคนน่ะมีแววตาไปในทางเดียวกันแต่จะต่างกันใน detail เล็กๆหมดเลย
อ่าใช่
อืม
เขาจะ
fill in fill in ไม่เหมือนกันไหมพี่
ไม่เหมือนกันเลยเช่นแบบ
ใช่
ถูกต้องไหม fill in ไม่เหมือนกัน
อ่า
เออ
ใช่ใช่อย่างอย่างกล้องอย่างกล้องกล้องกล้องจะเป็นคนที่ถ้าเกิดดูในไลฟ์จะดูเป็นคนที่นิ่งกว่าหน่อย
ขนลุกอีกแล้ว
อืม
ๆแต่พี่เต้จะศาสตร์อารมณ์มากกว่าแต่พอถึงท่อนที่มันเป็นแบบเหมือนระเบิดลงอ่ะทุกคนแม่งซัดหมดเพราะว่า
อืม อ่าอ่าอ่า อ่า ใช่
รู้แล้วว่าตรงเนี้ยคือจุดที่แบบ
รู้แล้วตรงนี้แหละ
อืม
เออ
ใช่
เออถูก
อืมจุดไคลแม็กซ์จุดไคลแม็กซ์
ใช่เลยใช่เลย
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่เลยที่
ใช่
ใช่
ผมเห็นไลฟ์ที่ที่ทุกคนเล่น เออ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
ผมชอบไอเดียเรื่องนี้พี่ไอเดียเรื่องแบบว่าเพื่อนๆในวงด้วยกันเนี่ยแบบพอเอาเพลงมาให้ฟังให้นึกถึงภาพมึงเห็นภาพอะไรวะอะไรเงี้ยเออ
เออ
เจ๋งพี่เจ๋งเออ
เป็นสไตล์การทำงานของ The Darkest Romance
จากที่ตรงแมนอืม
ครับ
ซึ่งเป็นอย่างนี้เกือบเกือบทุกเพลงด้วยป่ะครับ
ใช่ครับใช่ใช่เพราะว่าอย่างอ่าตอนที่เป็นชุดแรกสุดชุดอัลบั้มที่หนึ่งอัลบั้มที่สองอัลบั้มที่สามผมจะ พอผมทำงานเริ่มจาก solo project ก่อนผมจะขึ้นมาทั้งหมดเป็นหลักแต่ว่าพอทุกเพลงเก่าๆสมัยก่อนที่เล่นนะครับพอให้ที่วงแกะต่อให้สองคนนี้จะบอกว่าอ๋อจริงๆมันเล่นอย่างนี้เหรอผมก็ไม่ติด
เออ
ไม่ติด
เพราะว่า
อืม
คือ
ก็คือได้บนไดนั้นแต่เป็นลายเซ็นพี่เขาอ่า
ใช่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 อย่างเช่นแบบอ่ามันมีเพลงหนึ่งที่ผมเล่นกีตาร์เอาไว้ใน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 ตอนอัดเสียงอะครับเป็นแบบหนึ่งแล้ว
ครับ
ก้องไปใส่ลายที่ก้องคิดมาเพิ่ม เพลงมันมีชีวิตอีกแบบหนึ่งไปเลย
อ๋อ ที่ที่ที่ใส่ลายอื่นมาเพราะอะไรวะเพราะแกะไม่
เพราะ
แกะไม่ได้
ได้ แกะไม่ได้
พี่ พี่พี่มามากับผมนะโดนทั้งคู่นะพี่โอ้แล้วเขามาสี่เราอยู่สองนะพี่โต
ฮะ แกะไม่ได้แต่อ้างไงเฮ้ยเดี๋ยวผมคิดลายใหม่ให้
อ่าฮะ
ถูกต้องพี่
จริงก็ถูกครับพี่
ทานโทษจริงเหรอครับผม
ไม่แต่จริงๆอ่ะคือผมผมผมก็รู้สึกว่าผมก็ไม่ได้แบบจะต้อง fix อะว่าเออเ
ครับ
อ่า
ฮ้ยคุณต้องเล่นในสิ่งที่ผมเล่นคุณต้องเล่นแกะตามรอยมือเพราะว่าสุดท้ายแล้ว
อ่า
เรามีสิทธิ์ที่จะชอบอะไรก็ตามที่เขาทำได้เสมอหรือแม้กระทั่งขนาดเขายังชอบเพลงที่เราทำ
อืม
อืม
เขาชอบโครงไอเดียของเรา
อ่าฮะ
เรามีสิทธิ์อะไรไปห้ามความคิดเขาอะ
อ๋อ
โอ้เยี่ยมผมเชื่อว่าพี่แม็กก็น่าจะอยากได้ยินลายเซ็นพี่ๆเขาด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าทุกคนทุกคนมีเสียงเป็นของตัวเองจากที่ อาจจะเป็นเพราะว่าพอผมเป็นคนตามงานของพวกเขาด้วยส่วนหนึ่งผมผมไม่ได้คิดในหมวกของคนที่เขียนเพลงผมคิดในหมวกแฟนเพลงคนหนึ่งเหมือนกัน
อ่า อ่า
อ่าโอเคโอเค get get
ว่าเอออย่าง อย่างเกมก็เป็นคนที่แต่ก่อนก็เป็นคนที่ตีกลองที่แบบอ่ะแต่ก่อนเกมอ้วนกว่านี้
ครับผม
นึกถึงจีนฮอกแลนด์ที่แบบสมัยก่อนมือกลองจะตัวใหญ่ๆแล้วแบบปั่นกระเดื่องโหดๆอะไรเงี้ยอ่าปัจจุบันนี้เกมอาจจะปั่นกระเดื่องไม่เท่าแต่มันได้ส่วนของมือมาแทน
เออ อ่า ครับ
อ๋อปั่นปั่นกระเดื่อง
อ๋อปั่นอย่างอื่นแทน ขอโทษพี่ขอโทษพี่
เรียบร้อยเออ
รออยู่รออยู่
พี่กับป้อมเป็นอย่างนี้พี่
ร้อย
ทำใจพี่ทำใจพี่ทำใจ
ครับ
เอา
ดื่ม
โอ้
ดื่มน้ำดื่ม
พ่นซะแล้ว
พี่พ่นพ่นดีๆนะ
พ่นซะแล้ว
พี่อย่าพ่นไปแถวๆนู้นนะ
โห
ของแพงซะด้วย
แล้วพ่นถูกด้วย
อ่าอ่า
เข้าวงจรปุ๊บไปทั้งระบบเลยนะเรียบร้อย
ขอบคุณยามาฮ่าครับผม
มีคนมีคนหัวเราะเฮฮาด้วยมีคนหัวเราะเฮฮา
ครับ
โอ้ดีจังเลย
อะไร
เออ
ได้แชร์ไอเดียด้วยกันพี่ๆก็อยากเห็นในฝีมือของแต่ละคน
ใช่ครับ
นี่นะเป็นวิธีวิธีการทำงานวงที่ดีมากเลยอ่ะขอชื่นชมเลยนะครับ
ดีดีจริง
ขอบคุณครับ
ครับชื่นชมชื่นชมพี่
ขอชื่นชมเลยแล้วก็เป็น
ขอบคุณครับ
เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับวงน้องๆในการเอาไปเป็นแบบอย่างได้นะครับมีมีผู้นำที่ดีแล้วก็มีผู้ตามที่ดี
ครับ